ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะ พูดถึงเรื่องของการตรวจข้อสอบนักเรียนที่เราส่งให้นักเรียนนั้น ทำด้วย Google Form นะครับ มีวิธีการตรวจอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ในการตรวจวันนี้ก็คือจะให้นักจะให้ Google Form เนี่ยมันเรียงเลขที่เด็กให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เราจะได้ตรวจได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็จะเปิดไปที่ Google Drive นะครับ ก็คือ อาลักษณะเป็น สามเหลี่ยม สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เปิดเข้าไปเลย เมื่อเราเปิดเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะไปหา ข้อสอบ ที่เราทำและได้ส่งไปให้เด็ก ทำข้อสอบนะครับ เดี๋ยวลองไปหาสักอันนะครับ เอาเป็น อันนี้แล้วกันนะครับ อ่านี่คือข้อสอบที่เราเคยทำไว้แต่ละห้องแต่ละห้องแล้วก็ส่งไปให้เด็ก ทำเมื่อเด็กทำเสร็จแล้วเราจะมีวิธีการตรวจอย่างไรนะครับ มาดูกัน สมมตินะครับจะเข้าไปดูที่ห้องป สามทับหนึ่งแล้วกันนะครับ เข้าไปเจอก็จะเป็นรูปแบบข้อสอบอย่างนี้นะครับ ที่เราเคยทำไว้แล้วก็ส่งไปให้เด็กทำนะครับ เราจะสังเกตนะครับ ตรงที่การตอบกลับตรงนี้นะครับ จะ ขึ้นว่า สามสิบเก้า แล้วก็มีสีดำกลมๆนะครับ นั่นหมายถึงเด็กทำข้อสอบของเรา สามสิบเก้า คนแล้วนะครับ เราก็สามารถจิ้มเข้าไปดูเลยนะครับ มาจิ้มเข้ามาดูแล้วก็จะเห็นได้ว่าคำตอบ สามสิบเก้า ข้อก็เขียนไว้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของค่าต่างๆ ว่าเด็กทำถูกกี่ข้อเลขที่เท่าไหร่บ้างนะครับ แต่ตรงนี้มันยากเกินไป เดี๋ยวเราจะมาตรวจให้ให้ง่ายนะครับ เราก็เข้าไปที่ สีเขียวๆตรงนี้นะครับ เป็น Excel กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราเจอหน้านี้นะครับ เลือกปลายทางการตอบกลับนะครับ ก็จะก็จะสร้างให้เป็นชีตนะครับ เป็นชีตใหม่ เราก็กดคำว่าสร้างนะครับ มุมขวามือด้านบนนะครับ เลือกเลยนะครับ เป็นชีตนะครับ ทุกครั้งก็ได้ หลังจากนั้น Google เขาก็จะสร้างเป็นชีต แบบ Excel มาให้เรานะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็สามารถ ใช้นิ้วของเราเกลี่ยขึ้นเกลี่ยลงดูได้นะครับ จะมีเวลามาให้นะครับ แล้วก็ช่องที่สองนะครับ จะมีคะแนน ช่องที่สามก็เป็นช่องของเลขที่ที่เราทำไว้ ช่องที่สี่ก็เป็นชื่อ แล้วก็ช่องที่ห้า หก เจ็ด ต่อไปก็เป็นช่องที่เด็กตอบว่าตอบข้อไหนนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในช่องที่สามช่องคำว่าเลขที่เห็นไหมครับเลขที่ตอนนี้เขาก็จะเรียงตามลำดับ เด็กที่ทำข้อสอบนะครับอย่างเช่นคนแรกเนี่ยทำข้อสอบวันที่สิบห้าเดือนเก้าเวลา สิบ นาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับก็คือเลขที่สิบห้า ถ้าเกิดเราจะตรวจอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือเราจะดูเลขที่เลขที่สิบห้าได้กี่คะแนนได้สิบคะแนนเลขที่สามสิบสี่ได้แปดคะแนนอย่างนี้มันก็ได้เหมือนกันแต่จะมีวิธีใหม่มาให้ดูนะครับ มีวิธีใหม่มาให้ดูนั่นก็คือเราเรียงเลขที่ เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิธีการเรียงเลขที่นั้น ทำอย่างไรได้บ้างนะครับเริ่มต้นเลยนะครับให้เรา ตอนนี้เลขที่อยู่ใน ช่องช่อง C นะครับในช่อง C เห็นไหมครับเราก็กดตัว C เลยปุ๊บ จะเห็นได้ว่ามันมาร์คทั้งหมดของเลขที่เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ ไปดูจุดสามจุด จุดสามจุดด้านขวามือนะครับด้านบนเลยเรากดที่จุดสามจุดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปกดคำว่าสร้างตัวกรองนะครับ จะเห็นได้ว่ามีแถบสีดำการสร้างตัวกรองแล้วก็ด้านล่างก็เป็นเขียนคำว่าเลขที่ไว้ให้เรามากดนะครับ สามขีดนะครับสามขีดที่เป็นขีดบนยาวขีด เล็กลงมาแล้วก็ เล็กสุดด้านล่างจุดกดสามขีดตรงนี้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปกดคำว่า A ถึง Z นะครับด้านซ้ายมือนะครับ A ถึง Z กดเลยครับ อ่าจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ เลขที่เรียงมาเรียบร้อยแล้วนะครับเรากดกากบาทตรงนี้ออกก่อนนะครับ อ่าเลขที่หนึ่งมาแล้วเลขที่สองเลขที่สามเลขที่สี่จนถึงเลขที่สุดท้ายเราก็สามารถดูไปได้เลยนะครับว่า เลขที่หนึ่งได้กี่คะแนนเลขที่สองได้กี่คะแนนเลขที่สามได้กี่คะแนนจนถึงสุดท้ายเลยนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับการ ดูเลขที่แล้วก็การตรวจคะแนนเด็กใน Google Form นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับสำหรับการรับชมนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ